สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับมา รีวิวนะครับ POCO X3 Pro นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ เล่น FreeFire แล้ว ยังลื่นอยู่ไหมนะครับ ยังคุ้มอยู่ไหมนะครับ ใน งบประมาณ หกพัน นะครับ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ซื้อตอนช่วงโปรนะครับ จะได้ราคาแบบ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย นะครับ หกพัน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เกมที่จะเล่นนะครับเป็น FreeFire นะฮะ ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นรหัสน้องนะครับผม การตั้งค่านะครับ เราจะตั้งเป็น เปิดสุดเลยนะครับ แล้วก็เรานะครับจะอัด คลิปไปด้วยนะครับ เราจะอัดวิดีโอไปด้วยนะครับ มาที่ตัวอัดหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กด บันทึกครับ มาตั้งค่ากันนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นความละเอียดตรงนี้เลยนะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็ บิตเรทนะครับ จะตั้งเป็น สามสิบสอง นะครับ จะได้ ชัดๆนะครับ แล้วก็แนวนะครับ ผมจะตั้งเป็นแนวนอนนะ เสียงนะครับ ผมจะใช้เสียงของ ระบบนะครับ จะไม่ใช้เสียงไมค์ frame rate ครับ ผมจะตั้งเป็น หกสิบ ตรงนี้ก็เปิดไว้นะครับ โอเค อันนี้เป็นโปรแกรมอัดของเครื่องนะครับ ถ้าใครอยากได้ โปรแกรมอื่นนะครับ ก็ไปสามารถโหลดได้ที่ Play Store นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ติดกับเครื่องมานะครับ มาครับ เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ สีจากกล้องนะครับ อาจจะ ไม่แจ่มสักเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเอาคลิปในเกมขึ้นให้ดูด้วยนะครับ การตั้งค่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มา ผมจะเล่นเป็นธรรมดาแล้วกันนะ โอเค หน้าจอนี้นะครับ โอเค ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะ มาอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ในคลิปวิดีโอมันจะไม่ขึ้นนะครับ ว่าเรากำลังอัดนะครับ อันนี้เปิดเกมเทอร์โบด้วยนะครับ เกมเทอร์โบก็จะมีพวก เปลี่ยนเสียงอะไรแบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับ มีพวก เปลี่ยนเสียง เอาไว้แกล้งเพื่อนก็ได้นะ เนี่ย พวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถดู เอ พี เอส ได้นะครับ ว่ามัน วิ่งเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะ เครื่องนี้เป็น Snapdragon แปดหกศูนย์ นะครับ อ่า จะเล่นให้ดูนะครับ ว่า ลื่นหรือไม่นะครับ ก็ ลองดูได้เลยนะ อ่า มีกระตุกเล็กน้อยนะครับ โอเค อันนี้เปิดจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วนะครับ อันนี้ผมเข้าให้ดูนะครับว่า เปิดแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะ ตั้งค่าครับ แล้วก็ แสดงผลนะครับ เปิดแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ โอเค ผมจะลง วงฟ้าแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากซื้อช่วงโปรนะครับ ผมแนะนำ แนะนำนะครับ เป็นแอป Shopee นะครับ เพราะว่า น่าจะลดเยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็ช่วงโปรก็ อืม ประมาณ ตัว อ่า ตัวแรมหกนะครับ ก็ ประมาณ ห้าพัน นะครับ ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ อะไรแบบนี้นะ อุ๊ย ร่วง ว่าจะตายนะครับ โอเค มาครับผม ผมก็พอเป็นอยู่นะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูภาพที่ผมอัดไว้นะครับ ว่ามันชัดไหมนะครับ กระตุกไหมนะครับ ไหลลื่นไหมนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆตัดสินใจดูเอาเลยนะครับ อ่า นี่ผมไม่ได้เล่นในคอมนะ ผม ยิงไม่ค่อยเป็นนะครับ ปืนนี้ ก็หน้าจอใหญ่นะครับ คือ ถ้าใครจะซื้อมาเล่นเกมนะครับ ในงบ ไม่เกิน ไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับ ไม่เกิน เจ็ดพัน ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็แนะนำนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แรมแปดนะครับ แรมแปดอยู่ประมาณ เอ่อ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ในแอป JD นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้เพื่อนๆสั่งกันนะครับ ก็ใครสะดวกแอปไหนก็ จิ้มลิงก์แล้วก็ไปสั่งกันได้เลยนะฮะ โอเค ทำไมบาเลตมันเยอะมากนะครับ แล้วผมจะใช้เป็นลูกซองแล้วกันนะ แล้วก็ถ้าใครอยากสั่งแอป Shopee นะครับ ผมแนะนำให้สั่งช่วง อ่า วันที่ สองเดือนสอง สามเดือนสาม อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีโค้ดลดนะครับ ซึ่งลดได้เยอะนะครับ ก็ราคาต่ำสุดก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ สำหรับแรมหกนะครับ มือหนึ่งนะครับ ไม่ใช่มือสองอะไรนะ เพราะว่ามันมีโค้ดกับอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ คือคุ้มนะครับ ถ้าซื้อมาเล่นเกมนะครับ คุ้มมาก แต่ถ้าใครจะซื้อมาใช้งานเป็นเครื่องหลักอะไรแบบนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ เป็นตัว เอฟ สาม นะครับ ตัว เอฟ สาม ผมใช้อัดหน้าจอใช้เป็นกล้องอยู่นะครับ ก็คือมันก็คุณภาพก็ดีนะครับ เพราะว่าก็ตามราคานะครับ นะ ถ้าใครงบเท่านี้ก็ซื้อรุ่นนี้ก็ได้นะครับ โอเค ใส่เก็บเสียงนะครับ ผมลืมเปิดเสียงนี่มาคือลำโพงก็ดังนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเทสเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ครับ คือลื่นๆเลยครับตัวนี้ ถ้าใครอยากซื้อไปแคสเกมก็แนะนำนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับ งบไม่เกิน ไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับ รุ่นนี้ แจ๋วนะครับ ตัวนี้เป็น อ่า แรมหกนะครับ ตัวนี้เป็นแรมหกนะ แรมหกกับแรมแปดก็ต่างกันนะครับ แต่ต่างกันไม่มากนะครับ คือสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ ประสิทธิภาพนะครับ ในการเล่นเกมก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่เจอคนเลยครับ อืม เดี๋ยวหารถขับดีกว่าครับ ตอนนี้ความร้อนนะครับ ความร้อนด้านหลังกล้องนะครับ ก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแล้วนะครับ คือว่าอันนี้ไม่ได้ใส่เคสนะครับ ก็อุ่นๆนะครับ อุ่นๆมือแหละ ไม่เจอคนเลยครับผมไม่เจอคนจริงๆ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรมากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจดูเอาเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่ามัน smooth ไหมนะครับ กับคลิปวิดีโอที่ผมอัดนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้มันแบบ อ่า วิดีโอมีคุณภาพอีกก็ต้องเพิ่มตรง bitrate มันไปนะครับ ให้มันเยอะๆนะครับ แต่ว่าความจำมันก็จะเยอะตาม อ่า ตามที่เราตั้งนะครับ ก็ผมว่ารุ่น รุ่น อ่า แรมหกนะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็เพียงพอนะครับ สำหรับการอัดคลิปนะครับ คือมันเยอะนะครับ ถ้าไม่ได้ลงเกมอะไรมากมายนะครับ ก็คือเหลือเยอะนะครับ พอให้อัดคลิปนะครับ อ่า เมื่อกี้มีกระตุกนะครับ เล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้อวยอะไรเลยนะครับไม่เจอคนจริงๆ เดี๋ยวยิงถังให้ดูแล้วกันนะ ยิงยังไม่โดนเลยโอเค ผมเจอรถละ อันนี้เป็นรถใหม่เหรอ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยโอเค ผมขับรถเล่นดีกว่า คนไม่มีเลยนะ ไม่รู้หายไปไหนนะครับ อันนี้เครื่องที่ผมซื้อมานะ ก็ ระยะเวลาประมาณ สาม เดือนละนิดๆนะครับ สาม เดือนนิดๆนะ อายุการใช้งานเครื่องนี้นะครับ เมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามีการกระตุกนะครับ วับวาบนะครับ ก็ต้องไป อ่าลองตั้งนะครับ ตั้งการอัดวิดีโอนะครับ ว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าคุณภาพมันสูงนะครับ ก็อาจจะทำให้ เกมเรากระตุกได้นะครับ ไม่เจอคนจริงๆนะ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอเลย อ๋อ ขับไม่ขึ้นอ่ะ ขับรถจนเบื่อแล้วครับผม ขับรถจนเบื่อแล้วครับผม ไม่เจอคนเลย โอ้โห ไม่รู้ว่าคนไปอยู่ไหนนะครับเนี่ย อ่า เมื่อกี้มี กระตุกนะครับ ตอนนี้ที่ อ่า ตัวกล้องนะครับ ร้อนจี๋เลยนะครับ ตอนนี้ เล่นมาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ร้อนจี๋เลยนะ กระตุกเล็กน้อยนะครับ ความร้อนก็มีส่วนนะครับ ที่จะทำให้กระตุกนะครับ อันนี้ผมเล่นในห้องพัดลมนะครับ ก็ อากาศก็ ร้อนนิดนึงครับ อ่ะ ผมเจอคนทักทีนะ มาครับ มาดูกันนะว่าผมจะร่วงหรือจะรอด หรือจะตายหรือยังไงนะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มาวะ มาหนีผม โอ้โห กระโดดยิงครับ เอาวงมาวะ เฮ้ย วิ่งไม่ไปครับ เอา ตาย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Free Fire นะครับ ว่ามัน ลื่นหรือว่ายังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆตัดสินกันดูเอาเลยนะครับ สำหรับส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือ มันยังไหวนะครับในงบประมาณนี้นะครับ อาจจะตั้ง ตั้ง bitrate ของการอัดคลิปนะครับ ให้มัน ต่ำกว่านี้นะครับ อันนี้ผม ตั้งไว้สูงนะครับ สูงกว่าปกตินะครับ ที่ผมแนะนำนะ ก็ เป็น สิบ อ่า สิบหก ยี่สิบสี่ นะครับกำลังดีนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัดคลิปนะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เล่นมานะครับประมาณ ประมาณ สามสิบ อ่า ถอดจากที่ชาร์จมาประมาณ สามสิบห้า นาทีนะครับ กับเล่นเกม Free Fire ไปประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ แบตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือประมาณ อ่า เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้สามารถปรับ รีดประสิทธิภาพให้ให้ได้อีกนะครับ ก็คือทำให้มันลื่นกว่านี้ได้นะครับ เนี่ย ก็แค่เลื่อนมาตรงนี้ครับ โหมดประสิทธิภาพนะครับ ก็ กินแบตอีกนะครับ ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ นะครับสำหรับ Free Fire นะครับ โอเค แต่ผมจะใช้เป็นสมดุลพอนะครับ เดี๋ยวคลิปนะครับ ผมก็ จะแทรกไว้ตามวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ หรือถ้าใครอยากดูคลิปนะครับ แบบ เต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น Google Drive ให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่ามันชัดไหมนะครับ ให้เพื่อนๆลองโหลดไปดูกันนะครับ ว่าช่องทางนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆรีบใช้ตอนนี้นะครับ ราคา ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะครับ ก็ซื้อได้ที่แอป JD นะครับ นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ราคาประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับสำหรับแรมแปดนะครับ ก็แนะนำแอป Shopee นะครับ แต่ต้องรอวันวันที่มันอ่ามีโปรโมชั่นนะครับ ก็อย่างเช่นวันที่สองเดือนสองอะไรแบบนี้นะครับ สิบเดือนสิบนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็มันจะลดเยอะนะครับ ก็เก็บโค้ดเก็บคอยอะไรกันให้ดีนะครับ ผมแนะนำนะครับ สองแอปนี้ หรือ Lazada ก็มีนะครับ ก็มีพวกเก็บคูปองของ Lazada แล้วก็เอาไปลดนะครับ อันนี้ก็ลดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค ผมไปละ